กับ 55 คูณด้วย 250 แล้วก็ TC เท่ากับเท่าไหร่ TC เอาลากเอาเอง
เท่ากับ 40
TC ก็คือ 60 นะคะ 60 คูณด้วย 250 นะ 60 คูณด้วย 250 นะคราวนี้เราก็จะถามต่ออีกนะคะว่าต้นทุนทั้งหมดที่เท่ากับ 60 คูณด้วย 250 เนี่ยแบ่งออกเป็นต้นทุนผันแปรทั้งหมดเท่าไหร่คะ แบ่งเป็นต้นทุนผันแปรทั้งหมดก็คือนี่เราก็เอา average variable cost คูณด้วย Q ใช่ไหม average variable cost ก็คือตรงจุดนี้เท่ากับ 40 ก็คือ 40 คูณด้วย 250 แล้วก็ต้นทุนคงที่ทั้งหมดมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่าไหร่คะ เอาสูตรที่ 2 ต้นทุนคงที่ทั้งหมดเท่ากับ average fixed cost คูณที่ Q AFC มีค่าเท่าไหร่คะ AFC เราดูจากตรงไหน ดูตรงไหนคะ ระยะห่างระหว่างเส้นอะไรกับเส้นอะไร ระหว่าง AC กับ AVC ก็คือตรงนี้ระยะห่างตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นระยะห่างอันนี้ก็คือ AFC ก็มีค่าเท่ากับนี่เอา 60 ลบ 40 เพราะฉะนั้น average fixed cost ก็มีค่าเท่ากับ 20 เราก็เอา 20 ไปคูณกับ 250 ก็จะได้ออกมาเป็นต้นทุนอะไร ต้นทุนคงที่ทั้งหมด
เลิศ
คราวนี้ถามต่อว่าจากรูปกราฟเนี่ยคิดว่าควรจะทำต่อหรือควรปิดกิจการ ทำต่อหรือปิดกิจการคะ
มันต่ำกว่า AC นะ
บางคนก็ตอบว่าทำต่อนะ ดูซิว่าทำไมทำต่อมันดีกว่าปิดตรงไหน ถ้าทำต่อ ก็ต้องผลิตสินค้าออกมาขายจำนวน 250 ขายในราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ขายในราคาเท่าไหร่คะ 55 ขายได้เงินมา 55 บาท จะต้องมีรายจ่ายไหม มีรายจ่ายก็คือรายจ่ายเกี่ยวกับปัจจัยผันแปร เอาไปจ่ายเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับปัจจัยผันแปรจำนวนเท่าไหร่คะ 40 นะ เท่ากับ 40 เนี่ยได้เงินมา 55 บาท เอาไปจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับปัจจัยผันแปรซะ 40 บาท เหลือเงินเท่าไหร่ เหลือเงิน 15 บาท แต่ยังมีภาระอีกอันนึงก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต้นทุนคงที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่คะ เท่ากับ 20 แต่เรามีเงินเหลืออยู่จากการขายสินค้าเท่าไหร่ 15 แสดงว่าต้องหาเงินจากที่อื่นมาจ่ายเป็นต้นทุนคงที่คือ 5 บาท แต่ถ้าเราปิดกิจการ เราจะมีต้นทุนผันแปรไหม ไม่มี มีเฉพาะต้นทุนคงที่เฉลี่ยก็คือเท่ากับ 20 เพราะนั้นเมื่อเปรียบเทียบต้องหาเงินมาจ่าย 20 กับหาเงินมาแค่ 5 บาท เลือกเอาอันไหน 5 บาท ซึ่งก็คือทำต่อถึงแม้ว่าจะขาดทุนนะ จะทำให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะตรงอื่นตอบได้นะ แต่ถามราคานี้ตอบผิดนะจำไว้แม่นๆนะไอ้สิ่งที่ผิดเนี่ยอย่าผิดอีกนะคะเวลาสอบนะ